เราจะมาดูการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยากันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นก็ต้องมาดูกันว่าสถานการณ์น้ำในแต่ละจุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ล่าสุดรวมไปถึงมาตรการในการผันน้ำด้วย เพื่อเป็นการหน่วงน้ำนะคะ ให้มวลน้ำที่จะไหลมาจากภาคเหนือลงมายังภาคกลางและกรุงเทพมหานครนั้น มีน้อยที่สุดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ ติดตามข่าวนี้กันให้ดีนะคะ เตรียมยกของขึ้นที่สูงจะมีตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ มาดูสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำกันก่อนเรื่องของการระบายน้ำนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ เป็นข้อมูลนะวันที่ 6 กันยายนก็คือวันนี้เลยนะคะ ไปดูที่เขื่อนสิริกิติ์แล้วก็เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนกันก่อน วันนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนก็ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่เขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้น้ำอยู่ที่ประมาณ79%ของเขื่อนนะคะเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอยู่ที่ประมาณ49%ส่วนการระบายน้ำที่บริเวณสถานี Y4 จังหวัดสุโขทัยนะคะ ตอนนี้การระบายน้ำอยู่ที่ 282.7 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งความจุลำน้ำอยู่ที่ 510 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็คือปริมาณที่สถานีนี้นะคะ สามารถที่จะรองรับน้ำได้ก็ถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ไปดูจุดต่อไปคุณผู้ชมที่สถานี C2 จังหวัดนครสวรรค์อัตราการระบายน้ำล่าสุดวันนี้อยู่ที่ 1,496 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และความจุลำน้ำนะคะยังรับน้ำได้อีกก็คืออยู่ที่ 3,660 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนเขื่อนป่าสักค่ะระดับน้ำตอนนี้อยู่แค่29%เท่านั้นนะคะ ไปดูที่สถานี C3 C13 นะคะที่จังหวัดชัยนาทบ้าง วันนี้ระบายน้ำก็อยู่ที่ 1,496 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็จะพยายามนะคะควบคุมให้อยู่ที่ระดับนี้ค่ะ 1,400 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดูตัวเลขวันนี้แล้วก็ปริ่มๆอยู่นะคะ แต่ว่าความจุลำน้ำก็ยังได้อยู่นะคะอีก 2,730 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะสถานี C29A ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาการระบายน้ำวันนี้อยู่ที่ 1,928 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ความจุลำน้ำนะคะยังรองรับน้ำได้ 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ มาดูเรื่องอัตราน้ำที่มันไหลผ่านนะคะ พื้นที่ต่างๆก็มีผลเหมือนกันที่จะทำให้น้ำท่วมนะคะล้นตลิ่งต่างๆมาดูที่สถานี Y4 นะคะอำเภอเมืองสุโขทัยกันก่อน เราก็จะต้องควบคุมนะคะให้น้ำเนี่ยไหลผ่านจุดเนี้ยนะคะคุณผู้ชมที่อำเภอเมืองสุโขทัยสีแดงๆที่มีดาวเนี่ยนะคะไม่เกิน 460 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเกินจะผันน้ำไปไหนนะคะ ก็จะผันน้ำเข้าไปยังทุ่งบางระกำนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะผันไปประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งคาดการณ์กันว่าถ้าน้ำเยอะนะคะ ก็จะต้องดำเนินการในช่วงเดือนกันยายนนี้แหละค่ะ จนถึงเดือนตุลาคมนี้นะคะ จุดต่อไปนะคะ สีส้มนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำไหลลงมาเรื่อยๆจากภาคเหนือนะคะ ทั้งเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แล้วก็แควน้อยบำรุงแดน น้ำที่จะไหลผ่านนครสวรรค์เนี่ยก็ต้องไม่เกิน 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าเกินจะผันน้ำไปไหนนะคะ ก็จะผันน้ำไปยังพื้นที่หน่วงน้ำเหนือที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ก็จะมีบึงบรเพชรนะคะ 235 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็จะมีที่จังหวัดพิจิตรด้วยประมาณ 999 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยค่ะ มาดูฝั่งนี้คุณผู้ชมทางฝั่งนะคะของเขื่อนเจ้าพระยาที่จะต้องมีการผันน้ำเข้าระบบชลประทานต้องไม่เกินนะคะ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าเกินจากนี้จะผันไปไหนระบายน้ำไปไหนก็ต้องไปพื้นที่ลุ่มต่ำฝั่งตะวันออกนะคะ 437 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ยังเป็นการบริหารจัดการน้ำนะคะ ก็จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนี่แหละค่ะคุณผู้ชม และสุดท้ายค่ะ น้ำที่ไหลผ่านอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็มาจากเขื่อนป่าสักด้วย บริเวณนี้เนี่ยน้ำไหลผ่านจะต้องไม่เกิน 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าเกินนะคะก็จะต้องผันน้ำนะคะไปยังพื้นที่น้ำนอง 5 ทุ่งรับน้ำฝั่งตะวันตกนะคะ ก็คือจะมาทางสุพรรณบุรีนี่เลยค่ะ รับน้ำได้อีก 872 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าทางการก็มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว แล้วก็จับตาเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าเกิดว่าปริมาณการระบายน้ำนะคะ มีการควบคุมได้ดีใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็การผันน้ำไปยังจุดต่างๆ ตามที่แผนที่วางไว้ก็จะช่วยเรื่องของการหน่วงน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็เป็นพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาดังนั้นเห็นปริมาณน้ำตอนนี้ค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะทั้งชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นได้ค่ะ